สวัสดีค่ะอาจารย์นกแก้วค่ะนกเทนสปา and Eyebrow Beauty นะคะ วันนี้มาดูครูหนันเสกสวยอีกแล้ว inner นะคะ เบาๆนะคะ ช้าๆ นี่คือ inner นะคะ เนี่ยไม่เจ็บเลยลูกค้าบอกไม่เจ็บเลยทำทั้งคิ้วทั้งตาเลยนะคะ ตาที่เล็กๆอ่ะอยากเป็นตากลมโตนะคะ ให้ทำ inner นะคะจะทำตาโตๆกลมๆนะคะ สีที่ใช้นะคะดำ black นะคะ black ของตัวอัลฟานะคะ เลิศเลยอ่ะดันมานะคะอ่ะดูดูชัดๆเลยนะคะ เกาเบาๆอย่างนี้ใช้เข็มห้ากลมนะคะ เกาเบาๆดันแบบเอามือดันลูกตาแล้วให้ขนตา หงายขึ้นมารับกับฝีเข็มนะคะ เป็นเทคนิคของโรงเรียนเรานะคะ inner สบายๆเบาๆนะคะ หัวตาหางตาเล็กๆนะคะ ตรงกลางใหญ่ ๆ เป็นดำๆหนาๆขึ้นมานิดนึงเราจะทำให้ตาโตนะคะ มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ สวยมากๆเลย นะคะสนใจทำขอบตา inner นะคะเบาๆแบบนี้กับครูหนันนะคะ ถ้าทำ inner นะคะกับคุณครู สามพันเก้าร้อย นะคะ ถ้าอายไลเนอร์มีหาง สี่พันเก้าร้อย ที่อุดรธานีกับครูหนันนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะทำเป็น before after ให้ดูอีกทีหนึ่งว่าอะไรยังไงนะคะ เนี่ยว่าทำออกมาแล้วหน้าตาเปลี่ยนไหมอะไรยังไงนะคะ วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะอ่ะ สนใจทำขอบตา inner กับครูหนัน ศูนย์สี่สอง เก้าสามสอง เก้าสามสอง ศูนย์สี่สอง หนึ่งแปดสาม สองสองหนึ่ง หรือมือถือคุณหนันเลยนะคะ ศูนย์เก้าสี่ สามหกเก้า หนึ่งสี่สี่สี่ ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ